สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับผม
เป็นกีตาร์ No Logo ครับผมหรือ No Brand จากทางร้านเราเอง
กีตาร์ตัวนี้ก็หลายๆคนถามหามาตั้งแต่ที่เราผลิต Strat ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเราผลิตเป็น Strat ที่เป็น No Brand มาก่อน แล้วคนก็ถามถึงว่า
ใช่
Tele ล่ะครับ Tele มาเมื่อไหร่ ตอนนี้มาแล้วนะครับผมมีด้วยกันกี่สีฮะ
ใช่มาแล้วนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4สีใช่ไหม
ใช่ ถามเหมือนเราไม่ดูข้อมูลมาเลยอะ
มีด้วยกันมีสี่สีเดี๋ยวขึ้นให้ดู
งานโดยรวมๆก็เป็นกีตาร์สำหรับมือใหม่หรือสายกีตาร์เอาไปโมสายเอาไปยำเล่น
ใช่
ก็ได้เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ Paulownia น้ำหนักจะเบาเบามาก
ครับผม
เบาที่ชื่อว่าผมสามารถควบมันได้ จะเป็นทรง Tele มาตรฐานปกติเลยทั่วไปเพียงแค่ว่าน้ำหนักจะเบาลงเพราะว่าเขาเป็นไม้พิเศษเนาะไม้ Paulownia ฮาร์ดแวร์ก็ตามสไตล์ Tele เลยเป็นหยอง Tele pick ก็เป็น single coil ทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ selector 3ทาง1 volume 1โทนปกติเลยแล้วก็ pickguard เป็นทรง Tele สเปคเมื่อกี้พูดไปแล้ว body ไม้ Paulownia คอเป็น maple fingerboard rosewood ชุดอะไรก็เป็นของเขาเหมือนกันจากโรงงาน ตัว body ก็เป็นเคลือบเงาสีก็ค่อนข้างสวยเลยเป็นสี sunburst แล้วก็
ครับ
fade เข้ามาเป็น sunburst ตัวเป็นเคลือบเงานะคอเป็นเคลือบด้านแบบกีตาร์ทั่วไปเลยอันนี้ถ้าเกิดใครแบบอยากเอาไปโมเล่นติดโลโก้ยี่ห้ออะไรต่างๆก็เอาไปติดได้เลย
เขาจะมีร้านที่รับทำอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้รับปลอมแปลง
ใช่
ก็ไปเขียนเป็นชื่อตัวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้
หรือไม่ก็ซื้อติ๊กเกอร์แปะก็ได้โอเคเดี๋ยวก็ไปชมเสียงกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างก็จะเล่นแก๊ก1กับ2เสียงแตกส่วนแก๊ก3เนี่ยเราเล่นเป็นเสียง clean นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยบาย โอเค หลังจากที่ลองนะครับผม เริ่มจากเสียง clean ก่อน เล่นเป็นปิกอัพตัว neck เสียงก็มีความป่องๆ เด้งๆ เหมือนสไตล์ Tele ทั่วไป แต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก เนื่องจากมันก็ราคาประมาณนี้ แล้วก็เนื่องจากเป็นไม้ Paulownia ด้วย เสียงจะมีความแบบว่าดีดไปแล้วโน้ตออก แต่รู้สึกแบบมีความโป่งโป่งของโน้ตอยู่ ผมเล่นจากปิกอัพตัว neck ก่อนเป็นเสียง clean เสียงก็จะมีความเด้งปกติเลยตามสไตล์ Tele แต่เนื้อเสียงจะมีความแบบว่าลอยๆเนี่ยมันจะ
ไม่ได้มีมวลมากอะไรงั้น
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ปิกอัพตัวบนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้ว บางๆใสๆหน่อย ต่อไปเป็นเรื่องของเสียงแตกที่เล่นไปแก๊ก1กับแก๊ก2นะครับผม output ออกมาก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับมือใหม่ก็เอาไปเล่นล็อกๆอะไรมันๆได้เลย สบายๆ
รวมๆแล้วยังมีเอกลักษณ์ของความเป็น Tele อยู่ไหม
มีครับ Tele ยังมีอยู่ในเนื้อเสียงของตัวเนี้ยทรง Tele อย่างเงี้ยเนื้อเสียง Tele มีแน่นอน
คนที่ชอบความเป็น Tele ก็ลองดูเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ
ใช่หรือก็สายโมสายยำก็เอาไปเปลี่ยนคอเอาไปแต่งปิกอัพเอาไปเพิ่ม pot volume เล่นอะไรอย่างนี้ก็ได้
ก็เนี่ยเราเคยพูดไปแล้วตั้งแต่ตัว Strat แล้วสมมุติว่าเราจะสั่งทำกีตาร์สักตัวในราคาเนี้ยน่าจะสั่งไม่ได้ปะ
ค่าแรงช่างขั้นต่ำก็1,000ละ
เนื้อไม้หรือว่าค่าคอค่าลูกบิดอะไรเงี้ยก็คงจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องมาซื้อกับทางเราเนี่ยจะดีกว่าเป็นแบบกีตาร์ No Brand พร้อมเลยนะครับสำหรับใครเอาไปโมหรือว่าผู้เริ่มต้นจริงๆไม่เคยมีกีตาร์สักตัวก็ซื้อไปฝึกเล่นได้เพราะว่าของเราเนี่ยมันก็เล่นได้จริงๆนะมันไม่ได้ว่าเพี้ยนหรือว่าอะไร
โอเคเจ้ากีตาร์ No Brand หรือ No Logo ตัวเนี้ยเราไม่ได้เข้าโปรแกรม Music Plant Tune-up ให้นะครับผม ถ้าเกิดใครซื้อแล้วเราก็จัดส่งเลยนะครับ
แต่จากที่เล่นแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย มีแค่บางทีสายแกะกล่องมามันแกว่งไปหน่อย ก็คือแบบมันยังไม่ได้ผ่านการตึง ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเข้าที่เอง
ก็ขันข้อขันอะไรนิดหน่อยก็เล่นได้แล้ว
ใช่
ถ้าสนใจนะครับก็สอบถามเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ